ไป ไม่กลับมาเลยเมืองกรุงปทุมธาน
ไม่ต้องทักดูซิว่าจะลงยังไง
ี เดินขาย
เฮ้ย
โอ้ย
ชื่อชื่อน้ำค้างค่ะ
น้ำค้างเหรอครับโอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
มารยาทดี
น้ำค้าง
ถ้าไม่ได้คุณมาช่วยเนี่ยน้ำค้างเนี่ยต้องแย่แน่ๆเลยขอบคุณ
ผม ขอบคุณครับ
อ้า มีอะไรก็คุยกับเขาไปสิ
เขามารยาทดีก็รับไหว้เขา
จะไหว้อะไรกันนักหนาจะคุยรู้เรื่องไหม
น้ำค้างไปเลย
ตายแล้วเนี่ย
ไปเลย
โอ้โหถ้าเสีย
ผู้ชายคนนี้
ไปเอา
มาอยู่
หน้าตาหล่อมากแน่ๆเลยเนี่ยหน้าตาก็หล่อหล่อค้างไม่เคยเห็นมาก่อนเลยดูสิแต่งตัวก็ภูมิฐานดูสิมีทองใส่
ตังค์ก่อนสิ
อ่ะ คุยกับใครครับคุณผู้หญิง
คุยกับแม่ซื้อค่ะ
อ๋อโอ้โหรุ่นนี้ยังมีไม่ซื้ออีกแล้วครับ
ยังมีเหลือบ้างนิดหน่อยค่ะ
เออยังมีเหลือบ้างเออแต่ว่าคุณผู้หญิงไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่เป็นอะไรค่ะถ้าไม่ได้คุณมาช่วยป่านนี้ต้องเสียหอยแน่ๆใช่ค่ะเสียหอยแน่ๆเลย
อ่ะ เสียหายครับคุณผู้หญิง เสียหายดีแล้วนะครับที่คุณมาเจอพวกผมไว้
ขอบ เอ๊ะคุณเนี่ยแต่งตัวไม่เหมือนคนบ้านนอกไม่เหมือนคนบ้านทุ่งลุยลายเลยนะคะ
อ๋อคือคือผมกับเจ้านายผมเนี่ยมามาเก็บดอกเงินกู้ที่นี่ครับ
มาเก็บเงินกู้
ใช่ครับ
โอ้โห มาเก็บเงินกู้เนี่ยเออแสดงว่าต้องเป็นคนมีกระตังใช่ไหมคะ
โอ้โหก็เศรษฐีท่านหนึ่งในอยุธยาเหมือนกันครับ
โอ้โหจริงเหรอคะ
ใช่ครับผม
บ้านผ่อนหมดยังคะ
เออตอนนี้แอร์น่าจะฟรีดาวอยู่เลยมั้งตอนเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาสักครู่นะครับ
จริงเหรอคะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอคุยกับเสี่ยเขาดูเขาเป็นเสี่ยครับ
เป็นเสียเหรอคะแล้วคุณเป็นอะไรคะ
ใช่ใช่ครับ อ๋อผมเป็นขี้ข้าเขาครับ
อ๋อค่ะ
ครับผมรู้จักผมได้นะถ้าเกิดมีอะไรก็ไปหาผม
แต่งตัวดีนะคะเนี่ย
ที่ ได้ได้ครับ
รับลำแก้บนที่ไหนไหมคะ
เอาไม่ใช่ครับอันนี้เครื่องแบบประจำตำแหน่งผมครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เสียไปเก็บเงินดอกมา
โอ้โห
โอ้ ว้าว
แนะนำตัวก่อนนะครับ
คุยกับเขา
ค่ะ
ผมเนี่ยชื่อว่าอาคมหรือว่าถ้าคนบ้านทุ่งลุยลายเนี่ยจะเรียกผมว่าเสี่ยอาคมครับ
แล้วครับ
เสียอาคม
ใช่ครับ
พี่จ๋าเป็นบุญของน้ำค้างเลยเนี่ยเสียอาคมคงรวยมากแน่เลย
อืมคุยกับใครครับเนี่ยอ่า
ค่ะเสีย ไม่มีอะไรค่ะ
อ่า แล้วน้ำน้ำค้างเหรอครับ
แล้ว ใช่ค่ะ
โอ
น้ำค้าง้เป็นสาวบ้านทุ่งลุยลายต้องขอบคุณเสียนะคะ
ย โอ้ ไม่เป็นไรครับ
ถ้าไม่ได้เสียมาช่วยเนี่ยป่านนี้ค้างคงต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยทิดแย้ม
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ตอนเข้าต่อสู้กันเนี่ย
อ่า
แหวนเพชรหล่นหายไปวงแล้วว่ะ
ฮะ แหวนเพชร
แหวนหล่นหาย
เออวงนี้กี่กะรัตนะครับ
วงนี้สามกะลัดกว่า
สามกะรัต
เออกะลัดละล้านสอง
โอ้โหสามล้านหกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมดูให้ครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสีย
ครับ
น้ำค้างได้ยินแว่วๆว่าอะไรอะไรหายนะคะ
อ๋อพอดีแหวนเพชรหล่นหายนะครับ
แหวนเพชรร่วงหายตามคันนาเหรอคะ
เนี่ยน่าจะหล่นไปตาม
เดี๋ยวค้างช่วยค่ะค้างงมหอยโข่งเก่งมากเดี๋ยวค่ะ
เออเดี๋ยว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 
เออ
น้ำค้างครับ
เออ
ไม่เป็นไรหรอกครับแค่แหวนวงเดียวเนี่ยผมไม่เสียดายหรอกที่บ้านยังมีอีกเยอะเลย
โอ้โห แหวนตั้ง แบบเพชรเม็ดใหญ่ๆ
อุ้ยเขาไม่เสียดายแล้วเขาก็แหวนวงเดียวที่บ้านเขามีตั้งเข่ง
ครับ
แหวนเหรอคะ
ปลาทูครับ
เรา
ส่งออกปลาทูด้วยครับ
พูดถึงแหวนสิพูดถึงความรวยให้เขาฟัง
เสียไม่เสียดายเลยนะคะ
ไม่เสียดายหรอกครับถ้าเกิดน้ำค้างไปอยู่ในกรุงเทพแล้วมีเงินอย่างผมนะน้ำค้างก็จะไม่ไม่ไม่เสียดายแบบนี้แหละเสียดายที่น้ำค้างมาอยู่บ้านทุ่งลุยลายนะสวยๆแบบนี้เนี่ยไม่น่าอยู่ที่นี่เลย หรือเออ
คะ เสียแกล้งชมค้างหรือเปล่าคะ
เสียไม่ได้แกล้งชมครับอย่างน้ำค้างเนี่ยนะหน้าตาแบบนี้ถ้าอยู่กรุงเทพนะน้ำค้างเป็นดาราเป็นนักร้องไปถ่ายแบบขึ้นหนังสือก็ได้นะครับ
โอ้โห เสียรูปร่างแบบน้ำค้างเนี่ยเป็นสาวบ้านนอกเนี่ยไปเป็นนักร้องดาราได้ด้วยเหรอคะ
อ้าว ได้สิครับโดยเฉพาะเนี่ยถ้าเกิดผมเป็นคนไปผลักดันนะยังไงก็ได้เป็นนักร้องพอจะร้องเพลงได้ไหมหรือเปล่า
อุ้ยได้ค่ะ
ฮะ ร้องได้ใช่ไหม
ค้างชอบมากเลยค่ะประกวดร้องเพลงนี้มาทุกเวทีเลยค่ะเสีย
อุ้ย ประกวดร้องเพลงด้วย
ลองเลย
ค่ะค่ะ
เออเดี๋ยวถ้างั้นลองลองฟังหน่อยเพื่อถ้าเกิดได้เนี่ยผมพาเข้ากรุงเทพไปเป็นนักร้องได้เลย
จริงๆนะคะเสีย
จริงๆครับ
อย่าค้างร้องเลยนะคะเสียตั้งใจฟังนะคะ
อ่าลองครับ เออ กระโถนไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะกลืนแล้ว
กลืนลงไปแล้ว
ร้องเลยนะคะ
คือเสลดซะด้วย
เออเออน้ำน้ำน้ำค้างน้ำค้างเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
อันนี้อะไรครับ
intro ค่ะ
อ๋อ
ใช่เพลงมันต้องมี intro ก่อน
เขาต้อง มีดนตรีขึ้นก่อน
ดนตรีในใจของเขา
เออ
ร้องเลยนะคะ
ลองเลยครับ
ไป ไม่กลับมาเลยเมืองกลวย เดินลาก
เออ น้ำค้างครับ
เสียค่ะ
นึก
เขาไปฟังเวอร์ชั่นไหนมาเนี่ย
เออ
ขอขอโทษค่ะเสียคือเสลดมาติดคอไปนิดนึงค่ะ
อ๋อเสลดมาติดคออุ้ยดีนะดีนะเสลดติดคอก่อนกำลังเดินลากแล้วเมื่อกี้
ต่ออีกนิดนึงนะคะจะ
อ่าอ่าต่อต่อครับ
ไออีกนิดอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ได้จบ ไป ขายหวย
อ๋อ
ลำล
โอ้ยู
กกา
ใจไม่ดี โอ้ยมีบอกจังหวะด้วย
แน่นาย
เออ
เมืองนนท์สิเนอ อยู่ ลูกกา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  ก็เลยไม่มาบางกลวย ไป เป็นหนุ่มปทุมธาน
ไม่ต้องทักดูซิว่าจะลงยังไง
ี เดินขาย
เอ้ย
โอ้ย
กูไม่แปลกใจเลยทำไมไอ้บิ๊กไม่กลับบ้าน
เส้นตื้นค่ะเสีย
โอ้เส้นตื้นขำขำดนตรี
แล้วมา
ขำ
ขำจังหวะ
ขำอะไรตอนนี้เนี่ยคุณ
ดนตรีค่ะ
โอ้โห
น้ำค้าง
พอ ได้ไหมคะ
พอได้ครับ
จริงเหรอคะ
สนใจหรือเปล่าล่ะถ้าอยากเข้าไปเป็นนักร้องเนี่ยผมพาไปได้นะแต่ว่าน้ำค้างต้องไปกับผมนะ
เออต้องต้องไปกับเสียเหรอคะ
ไปกับเสีย ใช่ ไปได้ไหมล่ะครับ
คือค้างเกิดมาเนี่ยค้างอะยังไม่เคยไปไหนกับ
ขอบคุณครับ
เออ
ผู้ชายสองต่อสองเลยค่ะ
เดี๋ยวโอ้
เออ
ขอบคุณพี่สร้อยทอง
ค้างเขินเสีย
เออ
นะครับ
เออ
ค่ะ
เออมันจะมาชนนะครับ
อ๋อค่ะ
ไปสนใจไหม
อยากอยากไปเป็นนักร้องอยากเป็นนักร้องค่ะ
อยากไปถ้าอยากไปไปได้แล้วค้างอยู่กับใครครับมีพ่อมีแม่หรือเปล่า
อุ้ยไม่มีเลยค่ะความฝันของน้ำค้างนะคะอยากจะอยู่สุขสบายในกรุงเทพเลย
อ่า ถ้าไม่มีไม่เป็นไรครับถ้าอย่างนั้นคืนนี้ตีสองเดี๋ยวมาเจอกับผมผมจะพาเข้ากรุงเทพตกลงไหม
ตกลงค่ะเสียตีสองเจอกันหลังเมนค่ะ
ไปเจอตรงไหน หลังเมนเลย
เสียจะดีเหรอครับพาเขาเข้ากรุงเทพอะ
แม่ ค้างนี่โชคดีจริงๆเลย
เออเดี๋ยวพาไป บอกน้ำค้างฟังอาคมเพราะพี่นิยม ยกย่อง
เสียค้างเขินนะคะ
ไป จากบ้านนอกพี่บอกน้อง
จริงๆนะคะ
ความสุขน้องจะต้องเติมเต็ม
จริงๆนะคะเสีย
จริงๆครับ
เฮ้ย
สนใจไหม
เมื่อได้ ฟังคำเสียอาคม
แต่ต้องยอมให้เสียจับหน่อยนะ
อุ้ย ไม่ได้นะคะเสีย
เสียไปจับเขาได้ไงไม่ใช่ที่แกง
จับ การจับแล้วต้องมียกเว้นสิ่งไหนล่ะที่ไม่จำเป็น
โอ้ย
แล้วคุณก็อย่ามาจับ
โอ้ ไม่จับก็ได้อะจูบนิดนึง
จูบการจูบนี่ก็สำคัญ
อะไรวะเนี่ย
เวลาคุณจะจูบฉัน
จูบก็ไม่ได้ทำไงอ่ะ
แล้วห้ามเอามือมาจับ
งั้นไม่จูบก็ได้กอดกัน
กอด
อ่ะ
การกอดนี่ก็จำกัด แล้วคุณห้ามปลดเข็มขัดจงฟังบัญญัติให้ดี
ไปไปกูไม่ยุ่งละทำอะไรก็ไม่ได้
หาย วันวันดูแต่ ติ๊กต็อก นี่นางเอก
เออ
ไปค่ะเสีย
เอาไปใช่ไหม
เมื่อได้ฟังคำเสียอาคม คงไม่คืนคม น้ำค้าง
ดีมากจ้ะ
คงจะโชคดี มีความหวัง คืนนี้น้ำค้างติวเข้ม
เสียไม่พูดเล่นจะขับเบนซ์มารับ
โอ้
หรือน้องอยากขับ
เบน
บีเอ็ม
โอ้โหมีทั้งเบนทั้งบีเอ็มเลย
ที่สองนะ
คันไหนก็ได้ค่ะเสียเจอกันนะคะ
เจอกันจ้ะ
เสีย
พี่จ๋า
ไปนะ
แน่ใจเหรอครับ
ค้างโชคดีจังเลย
เสีย เอาไปเลยอ่ะ
ได้มีผัวรวยแล้วพี่ไปเก็บเสื้อผ้าห้ามบอกใครนะ
อ๋อ